ยังมีเรื่องอะไรอีกบ้างคะที่เป็นปัจจัยที่เราควบคุมได้ แล้วถ้าเราดูแลการหายของแผลของเราก็จะดีขึ้น
แน่นอนครับ ลืมไม่ได้เลยก็คือการทำแผลนั่นเองครับทำแผลเนี่ยเข้าใจว่าทำหัตถการมาก็เจ็บ คุณหมอให้ยาแก้ปวดแล้วมันก็ยังเจ็บอยู่ดีนั่นแหละ แต่การทำแผลเนี่ยทำไปเพื่อให้แผลเนี่ยสะอาด ลดการหมักหมมและสะสมสิ่งที่ทำให้ติดเชื้อ
ติดเชื้อ
คือทำความสะอาดแผลเนี่ยทำให้แผลชุ่มชื้นด้วย เรียกว่าเนื้อเยื่อบริเวณนั้นเนี่ยมันพร้อมที่จะฟื้นตัว
การทำแผลควรทำถี่แค่ไหนคะ
เหมือนเดิมครับ คือเพราะว่าการฟื้นตัวเนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดเวลา แต่คุณหมอก็จะแนะนำว่าให้ทำสี่เวลาเหมือนเดิม แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยจริงๆทำถี่ได้เท่าที่ต้องการนะ เพราะว่าเราไม่ได้เอาน้ำเกลือทำให้มันชุ่มโซกจนเปียกแล้วแปะเข้าไป แต่ว่าเราอะทำให้มันชุ่มชื้นพอประมาณครับ
จริงๆแล้วจุดประสงค์เนี่ยคือเพื่อให้แผลอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่สามารถสมานตัวกันได้ และลดความเสี่ยงการติดเชื้อที่เป็นเชื้อโรคภายนอกวิ่งกลับเข้าไปทางรูแผล ถ้าคุณนึกภาพดูคุณกำลังผ่าตัด ร่างกายกำลังมีการอักเสบ แล้วมันก็มีเชื้อโรควิ่งเข้าไป <laughs> ในรูแผลของคุณ แล้วก็ทำให้เกิดการอักเสบ เกิดภาวะติดเชื้อบริเวณที่คุณผ่าตัด ถามว่าอะไรจะเกิดตามมาคะคุณหมอ
เรียบร้อยครับ อักเสบติดเชื้อเป็นหนองต้องไปกรีดระบาย โอกาสเกิดพังผืดแผลเป็นคีลอยด์ก็จะมากขึ้นครับ
การรัดแกนมันก็จะยิ่งแย่ลง พังผืดมันก็เยอะขึ้น ทรงมันก็จะไม่สวย คุณก็จะได้การศัลยกรรมที่มีโอกาสมีแผลเป็น และเป็นการศัลยกรรมที่มันมีร่องรอย